Salmon Podcast มันสดอร่อย
The Future Sight กับผม ดรไก่ กุลเชษฐ์มงคล สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Future Sight นะครับกับผมพี่ไก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลเชษฐ์มงคลครับ ต้องบอกว่าครึ่งปี สองพันยี่สิบ นะฮะที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะฮะคงหนีไม่พ้นเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหลายๆประเทศทั่วโลกนะฮะได้พยายาม ปิดเมืองหรือล็อกดาวน์นะฮะแล้วก็หา มาตรการต่างๆรวมทั้งพยายามหาวัคซีนแต่ตอนนี้ก็ยังต้องพูดตรงๆว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมต้องบอกว่าการปิดเมืองหรือการล็อกดาวน์เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความเป็นอยู่ของมนุษย์นะครับดูไปจนถึงเรื่อง sustainability ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อวันนี้ที่พี่ไก่จะมาชวนคุยเนี่ยผมจะมาชวน คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยคุยเรื่อง sustainability กันหรือเรื่องความยั่งยืนเนี่ยแหละนะฮะเราจะมาดูกันว่า เออแนวโน้มหรือเทรนด์เรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับรวมถึงไอ้โควิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรแล้วมันก็กระตุ้นอะไรให้เกิด sustainability ในด้านบวกหรือด้านลบมากขึ้นหรือไม่นะครับเรามาจะมาคุยเรื่องนี้กันโอเค เรามาดูเรื่องแรกก่อนเลยนะฮะว่า โควิดเนี่ย มันส่งผลกระทบ ถึงเรื่อง sustainability เนี่ยในสองแง่มุม ต้องบอกว่ามีทั้งด้านบวกและด้านลบ นะฮะบอกเลยว่าโลกวูก้าของแท้นะฮะคือมีทั้ง ด้านที่เป็นผลดีและด้านที่เป็นผลเสีย อย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ambiguity ก็คือเราไม่รู้เลยจริงๆว่า มันเป็นด้านไหนด้านดีหรือด้านไม่ดีนะฮะ โควิดเกิดขึ้นแน่นอน ด้านบวกก่อนนะด้านบวก มันช่วยทำให้ผลกระทบทางด้านมลพิษต่างๆเนี่ยลดน้อยลง ทุกท่านจะสังเกตดูได้ว่าท้องฟ้าโปร่งใสขึ้น ฝุ่น พี เอ็ม ลดลงแม่น้ำลำคลอง ทะเลสะอาดมากขึ้นสัตว์ต่างๆคืนสู่ธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยด้านบวกที่ได้จากโควิดอ่า แต่ถ้าด้านลบเลย แน่นอนคนก็ต้องกลัวโรคระวังเรื่องความสะอาดนะฮะจานชานช้อนส้อม ต้องเป็นไงฮะถูกห่อพลาสติกมาอย่างดีอย่างแน่นหนานะครับเวลาเราไปกินข้าวเดี๋ยวนี้เครื่องปรุงเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยต้องมีการห่อกันแบบอ๋อเพื่อความสะอาดนะแล้วบางทีเครื่องปรุงเปิดมากินนิดเดียวกินไม่หมดต้องโยนทิ้งมันทำให้ เอ่อ เกิดผลกระทบทางด้านเรื่องพลาสติกเนี่ยที่เรากำลังพยายามรณรงค์กันมาตลอด พอโควิดมาเปรี้ยงเดียวเนี่ย สิ่งที่รณรงค์มาตลอดเนี่ยเริ่ม เริ่มจะไม่เดินต่อเลย เพราะว่าเราต้องกลับมาบริโภคหรือมาใช้พลาสติกจำนวนมากอีก เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องลบนะฮะที่ส่งผลมาจากโควิด ดังนั้นจะบอกว่าเรื่อง sustainability เนี่ยมันจะดูเหมือนกับเป็นลบอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอกฮะ มันก็มีด้านบวกด้วยก็คืออย่างที่บอกแหละว่าฝุ่นควันน้อยลงอะไรดีขึ้น เพราะว่ามนุษย์ไม่ได้ไปแตะต้องมันมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะอย่างที่บอกจะโฟกัสลึกลงไปเรามาคุยกันดูเลยว่า sustainability ของโลกเนี่ยตอนนี้แนวคิดมันเป็นยังไงและเทรนด์นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนคงอาจจะยังไม่รู้ว่าในโลกของเราเนี่ยมีการควบคุมอุณหภูมินะฮะไม่ให้เพิ่มสูงเกิน หนึ่งจุดห้า องศา นะครับเพราะถ้าโลกเราเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเมื่อไหร่ มันจะทำให้เกิดผลกระทบ ทางด้านไม่ดีกับระบบนิเวศ นะครับของโลกแล้วสภาพอากาศเสียหายก็จะรุนแรงมากแล้วเผลอๆจะเสียหายไปอย่างถาวรเลยภายในปี สองพันห้าสิบ นี้นะครับนั่นก็คืออีกประมาณ สามสิบ ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าทั้งโลกเนี่ยประเทศต่างๆเขาก็พยายามร่วมมือกันพูดคุยกันแล้วทำยังไงที่จะรณรงค์ไม่ให้อุณหภูมิของโลกมันเพิ่มเติมสูงขึ้น อีก โดยเฉพาะไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศานะครับ ถ้าเกินไปจริงๆนะฮะเราจะอยู่ไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำทะเลที่สูงขึ้นด้วยเพราะว่ามันเกิดการละลายของน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ นะครับแล้วก็ปีนี้ครับต้องบอกว่า สถานการณ์ไวรัสโคโรนาเนี่ยที่มันที่มันส่งผลในด้านบวกเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วมันมีทั้งบวกทั้งลบนะอ่ะสถานการณ์ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันส่งผลทั้งด้านบวกเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยมันทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยเพิ่มขึ้นใหม่สู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันลดลงนะครับมันลดลงซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แต่ยังไงก็ตาม เราสะสมไอ้ก๊าซเรือนกระจกนี้มานานเพราะฉะนั้นค่าความเข้มข้นที่สะสมในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันยังไม่มีแนวโน้มจะลดครับ ถึงแม้ปีนี้อ่า overall ที่ปล่อยขึ้นไปใหม่จะน้อยลงแต่ภาพรวมที่มันสะสมอยู่แล้วไม่ได้ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่ายก็ยังคงต้อง take action และให้ความสำคัญกับเรื่องปรากฏการณ์การพยายามลดก๊าซเรือนกระจกให้มากขึ้นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นเรื่องการรณรงค์ของเรื่องพลาสติกเรื่องขยะต่างๆนะครับ มาดูรายงานนิดนึงนะฮะรายงานจาก Waste Generation and Recycling เนี่ยเขาได้ระบุว่าสถานการณ์ขยะของโลกปัจจุบันนี้ก็น่าเป็นห่วงมากเลยเพราะว่าผู้คนเนี่ยนะครับของโลกเนี่ยมีการผลิตขยะมูลฝอยชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นมากกว่าปีละ สองจุดหนึ่ง พันล้านตัน นะครับ เราผลิต สองจุดหนึ่ง พันล้านตัน แต่ มีแค่ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านตันเท่านั้นที่ถูกนำไปสู่กระบวนการรีไซเคิล ก็แปลว่าแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของที่เราผลิตทั้งหมดของขยะ นะฮะที่ถูกรีไซเคิลที่เหลือเป็นไงรีไซเคิลไม่ได้มันก็จะเป็นขยะที่เพิ่มเติมไปเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะไปล้นโลกได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นนี้เนี่ย ประเทศทุกประเทศอย่างที่พี่ไก่บอกว่าก็พยายามที่จะโฟกัสเรื่อง sustainability ดังนั้นในปัจจุบันนี้มันก็เลยมีแนวคิดอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับ sustainability นะครับแล้วก็ถูกหยิบยกออกมาพูดอยู่บ่อยครั้งซึ่งเราเรียกมันว่า circular economy หรือเรียกว่าระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ พี่ไก่ก็เลยจะขออธิบายคำนี้นิดนึงว่าไอ้ circular economy นี่มันหมายถึงอะไร นะครับ คำว่า circular economy นี้มันหมายถึง การ ทำเศรษฐกิจหรือการออกแบบเศรษฐกิจที่เน้นการนำวัตถุดิบกลับมาใช้ใหม่เป็นวงจรไม่รู้จบนะครับแทนที่เราจะผลิตแล้วใช้แล้วทิ้งไปเลยซึ่งสมัยก่อนเราอาจจะเรียกมันว่า linear economy ก็ได้คือผลิตครั้งเดียวแล้วใช้แล้วทิ้งแต่ปัจจุบันนี้โลกมันเกิดแก๊สเรือนกระจกอย่างที่พี่ไก่เล่าไปเพราะฉะนั้นเรื่องทำยังไงจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเราจึงต้องพยายามหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใหม่ในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สมัยก่อนครับ ต้องบอกว่าเอ่อสมัยที่เราทำกำไรเศรษฐกิจมันรุ่งเรืองมากๆเนี่ยนะครับหลายสิบปีหรือหลักร้อยปีมาแล้วเนี่ย ทุกคนหรือทุกบริษัทเนี่ยมุ่งเน้นการสร้างกำไรเป็นหลักโดยไม่ได้สนใจทรัพยากรของโลกเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็เน้นผลิตจำนวนเยอะๆยิ่งหลักทางเศรษฐศาสตร์บอกว่า economy of scale เนี่ยคือผลิตเยอะยิ่งลดต้นทุนได้ดังนั้นทุกบริษัทครับก็ยิ่งต้องผลิตให้เยอะเพื่อจะลดต้นทุนในการผลิตลงไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบนะครับพอมาถึงวันนี้ก็เลยเกิดขยะล้นโลกดังนั้นแนวความคิด circular economy ในปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นแนวคิดที่เน้นการหมุนเวียนทรัพยากรที่ใช้เป็นสินค้าแล้วหรือวัตถุดิบส่วนเกินที่ใช้ในการผลิตสินค้านั้นสามารถนำกลับมาใช้ใหม่โดยไม่เสียเปล่า นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ circular economy เนี่ย ถือว่าเป็นเทรนด์ที่เป็นแนวคิดแบบองค์รวมนะฮะที่จะเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของการผลิตการบริโภครวมทั้งการใช้ชีวิตของมนุษย์ในอนาคตได้เลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยต้องบอกเลยว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ก็จะต้องเปลี่ยนไป นวัตกรรมการบริการในเรื่องต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้ววิธีในการใช้ทรัพยากรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน โอเคเรามาดูหลักของ circular economy หน่อยว่า มันเป็นยังไงนะครับ ประเด็นแรกเลย คือ ผู้ผลิตนะครับหรือธุรกิจในอนาคตเนี่ย จะต้องนำวัตถุดิบนะครับที่ ดีที่ถูกต้องและถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด นะครับ หลักการคือต้องคิดว่า ถ้าผู้บริโภคหยุดใช้สินค้านั้นแล้วนะฮะสินค้านั้นจะสามารถสร้างคุณค่าอะไรได้บ้างนอกจากทิ้งเป็นเศษขยะ นะครับ มีวิธีไหนที่จะเอามารีไซเคิลแล้วรีไซเคิลก็ต้องใช้พลังงานในการรีไซเคิลให้น้อยที่สุดด้วย เนาะดังนั้นธุรกิจในอนาคตต้องคิดเรื่องนี้ วัตถุดิบที่จะนำมาใช้ต้องคิดต่อไปว่า เออแล้วมันจะเอาไปรีไซเคิลได้ยังไง ยกตัวอย่างบริษัทให้เห็นชัดเจนเลยก็อย่างบริษัทอีเกียนะครับที่เป็นบริษัทระดับโลกเลยนะฮะที่เขาโฟกัสว่าลูกค้าเนี่ยจะต้อง เอ่อได้รับสินค้าที่มันสามารถหมุนเวียนได้นะฮะแล้วพยายามลดนะฮะการใช้สิ่งที่มันทำให้ เราต้องสูญเสียทรัพยากรของโลกไปเนี่ย ลดลงไปให้น้อยที่สุดนะครับ นอกจากนั้นถ้าเป็นบริษัทของประเทศไทยเราอาจจะเห็นบริษัทน้ำทิพย์นะฮะที่ ต้องบอกว่าไม่ใช่บริษัทน้ำทิพย์บริษัทไทยน้ำทิพย์ที่เขาผลิต เครื่องดื่มน้ำทิพย์เนี่ย ที่จะช่วยทำให้ขวดเนี่ยมันเป็นพลาสติกที่ย่อยง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าขวดมันจะมีความบางความ คือมันสามารถบิดได้ใช่ไหมฮะแล้วตัวฝาจุกฝาแคปเองก็เล็กลงนะฮะซึ่งถ้าเรามองในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคอะเราอาจจะคิดว่ามันจับยากขึ้นมันใช้งานยากขึ้นแต่ถ้าเรามองลึกๆนะฮะมองที่มันเพื่อโลกด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรีไซเคิลได้ง่ายนะครับเกิดผลดีต่อธรรมชาติจริงๆแต่การที่บริษัทไทยน้ำทิพย์เนี่ยจะผลิตสินค้าพวกนี้มาหรือน้ำดื่มตัวนี้หรือย้อนกลับไปอีเกีย และหลายๆบริษัทที่เขาจะพยายามจะดีไซน์สินค้าแบบนี้ออกมาได้เนี่ย หลักสำคัญของเขาเนี่ยคือเขาก็จะต้องมีความคิดที่ออกแบบออกมาว่าจะทำยังไง ให้สามารถนำทรัพยากรธรรมชาติกลับมาใช้และให้เกิดผลกระทบเชิงลบน้อยที่สุด แล้วก็มีความตอบสนองต่อวิธีการใช้สินค้าแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคมากที่สุดซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับบริษัทพวกนี้ก็ต้องเอานำแนวคิดที่เรียกว่า Design Thinking เข้ามาใช้ นะครับโอเคนี่คือเรื่องประเด็นแรกเลยคือหลักของ Circular Economy มาดูตัวที่สองครับ Circular Economy เนี่ยจะต้องเน้นเรื่องการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพนะครับแล้วก็ไม่ทำลายความเป็นอยู่ของสุขภาพของทุกสปีชีส์เลย พูดง่ายๆก็คือการผลิตเนี่ยจะต้องไม่กระทบต่อสัตว์ชนิดต่างๆนะฮะไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับไม่ก่อให้เกิดสารพิษนะฮะแล้วก็ พยายามที่จะ มุ่งเน้นไปถึงเรื่องถ้าเกิดว่าวันหน้าเนี่ยสินค้าตัวนั้นต้องถูกเผาทำลายเนี่ย สารพิษจะเกิดขึ้นหรือไม่ต้องทำให้มันมีน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย ดังนั้น Circular Economy ข้อสองคือต้องเน้นเรื่องการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ ข้อสามนะครับ Circular Economy ต้องเน้นเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมและชุมชน เทรนด์ในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าในเรื่องการผลิตเนี่ยถ้ามีการต้องใช้แรงงานท้องถิ่นเนี่ยหรือต้องใช้แรงงานของชุมชนใดชุมชนหนึ่งเนี่ยธุรกิจนั้นต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมและความเชื่อของเขาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่เน้นแต่แค่เรื่องการใช้ทรัพยากรที่มันเอาไปรีไซเคิลได้นะแต่ต้องเน้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและความเชื่อของชุมชนนั้นเอาไว้ด้วยนะครับนี่คือแนวคิดของ Circular Economy ถัดมาครับการจะวัดว่า Circular Economy Success หรือไม่ Success อย่าไปวัดทุกอย่างด้วยตัวเลขแต่ต้องวัดด้วยคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับความเชื่อศาสนาความรู้สึกของคนของพนักงานยังคงต้องอยู่นะครับและสิ่งสำคัญตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นแนวคิดของ Circular Economy ก็คือระบบทุกอย่างจะต้องปรับเปลี่ยนได้นะครับผมต้องบอกว่าคำว่า Circular Economy เนี่ยมันเป็นมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนะครับแต่ถ้าขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่มันล้มเหลวก็จะต้องมีวิธีการอื่นมารองรับทำให้ระบบมันหมุนเวียนต่อไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่น Rubber Killer เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตสินค้าจากยางในของรถยนต์นะครับเมื่อมีคนมารู้ว่ายางในของรถยนต์เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ Rubber Killer ก็ถูกโกงราคายางขึ้นแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยรถยนต์เลิกใช้ยางแบรนด์เดิม Rubber Killer ก็จำเป็นที่ต้องมีแผนสำรองและก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนการดำเนินธุรกิจของตัวเองได้เช่นกันนะครับนี่แหละคือแนวคิดที่จะต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจของตัวเองให้ได้อยู่สม่ำเสมอนะครับเรามาดูกันว่าแล้วปัจจุบันนี้ไอ้ไอ้แนวคิด Circular Economy เนี่ยใครบ้างที่ใช้นะฮะต้องบอกเลยว่าประเทศใหญ่ๆที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาใช้กันทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศในฝั่งยุโรปนะครับยกตัวอย่างเช่นฮอลแลนด์ฝรั่งเศสอิตาลีก็นำเอามาขับเคลื่อนประเทศในเชิงนโยบายเลยแล้วก็เอามาบังคับใช้ซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มันเป็นข้อตกลงร่วมกันในสหภาพยุโรปเลยนะครับนอกเหนือจากฝั่งยุโรปเองนะครับในฝั่งอเมริกานะครับหรือว่าในเอเชียหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็ได้นำแนวคิดเอา Circular Economy เนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะนำมาใช้ขับเคลื่อนประเทศโดยมีการออกเป็นกฎหมายซะด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับนี่คือพูดถึงในระดับประเทศเลยแล้วก็เป็นระดับของเอ่อต้องบอกว่าเป็นเรื่องของภาครัฐนะฮะคำถามก็คือแล้วไอ้ Circular Economy กับภาคเอกชนเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันไหมแน่นอนก็ต้องเกี่ยวข้องเพราะว่าบริษัทที่ให้ความใส่ใจหรือสนใจกับเรื่อง Circular Economy เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่มีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนโลกไปสู่ความยั่งยืน บริษัทพวกนี้ก็จะได้รับการตอบรับจากคนนะครับ พูดง่ายๆคือผู้บริโภคก็จะสนใจบริโภคสินค้ากับบริษัทพวกนี้มากกว่าบริษัทที่ไม่ได้สนใจเรื่อง Circular Economy เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูนิดนึงว่าปัจจุบันนี้มันมีแบรนด์อะไรบ้างที่พยายามสร้าง Circular Economy นะครับ แบรนด์แรกเลยที่อยากจะพูดถึงเป็นแบรนด์สัญชาติสวิสนะครับ พี่ไก่อาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะ แต่ออกขอออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษละกัน คือแบรนด์กระเป๋ายี่ห้อ Freitag นะครับ ต้องบอกว่าผมคิดว่าคุณผู้ฟังคงเคยเห็นแบรนด์เนี้ยอยู่พอสมควรนะที่เด็กวัยรุ่นชอบใช้กัน แบรนด์แบรนด์เนี้ยนะครับ วัสดุหรือวัตถุดิบของเขาเนี่ยที่เอามาทำกระเป๋าพวกเนี้ยนะฮะมันทำมาจากผ้าใบของรถบรรทุกจากเมืองซูริกในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แทนที่ผ้าใบตัวเนี้ยมันเก่าแล้วจะเอาไปทิ้ง แต่บริษัทนี้นำมาตัดเย็บใหม่นะครับ แล้วก็นำมาทำให้มันดูมีมูลค่านะครับ แล้วก็ใช้ในการขายสินค้า แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย Freitag ก็จะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ที่ใช้แนวคิด Circular Economy เลย แบรนด์ตัวต่อมาซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกก็คือ Nike นะครับ เราก็ต้องยอมรับว่า Nike เป็นแบรนด์แฟชั่นและก็กีฬาอันดับต้นๆของโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนบริษัทนี้ใช้ทรัพยากรเยอะ แต่ในปัจจุบันเขาได้เริ่มนำเอาแนวคิด Circular Economy เนี่ยมาใช้ในขั้นตอนการผลิตนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าและรองเท้าของเขาเนี่ยได้นำวัสดุรีไซเคิลมาใช้เนี่ยในขั้นตอนผลิตเนี่ยสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ยังโฟกัสเรื่องนโยบายการกำจัดของเสียด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้บริษัทระดับโลกก็สนใจเรื่องนี้มากๆเช่นกันอ้าวมาต่อไปคือบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม นะฮะยักษ์ใหญ่ด้าน Fast Fashion จากสวีเดนนะครับ ก็ได้พยายามมาใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับ แล้วก็บอกว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยแหละ บริษัท เอช แอนด์ เอ็ม จะพยายามใช้วัสดุรีไซเคิลเนี่ยให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีแคมเปญด้วยว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเอาเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำมาบริจาคมาซ่อมแซมให้กลับไปใช้หรือไป reuse อีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ อาจจะเป็นบริษัทที่เราไม่ไม่คุ้นหูกันนัก แต่ก็ก็เป็นบริษัทดังนะครับ ชื่อ Gerrard Street นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ขาย gadget แล้วก็เป็นสตาร์ทอัพจากฮอลแลนด์นะครับ ที่ทำหูฟัง ต้องบอกว่าหูฟังเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็ทำจากวัสดุอะไรที่มันไม่ได้รีไซเคิลได้ แต่บริษัทเนี้ยนะครับ เป็นบริษัทที่ทำหูฟังแบบใหม่ออกมานะฮะ แล้วก็มีฟังก์ชันเรียกว่า no glue ก็คือไม่มีกาวนะครับ ช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ๆได้ แค่เติมอะไหล่เข้าไป เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณซื้อสินค้าของเขาครั้งเดียว ไม่จำเป็นต้องทิ้งถ้ามันตกรุ่น แต่คุณสามารถซื้ออะไหล่ใหม่ๆ เข้ามาอัปเกรดให้สินค้ามันดีขึ้นเรื่อยๆได้ ก็เป็นแนวคิดที่จะช่วยทำให้คนเนี่ยซื้อของครั้งเดียว ไม่ต้องทิ้ง มีรุ่นใหม่ก็ แค่เพิ่มเติมอะไรบางอย่างเข้าไป ก็จะช่วย ลดเรื่องวัสดุที่เป็นขยะได้นะครับ ก็ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมของโลกไปพร้อมๆกันนะครับ มาถึงตรงนี้ทุกท่านก็คง พอจะเข้าใจถึง Circular Economy แล้วว่าไอเดียเนี้ยคือมัน ช่วยทำอะไร แล้วก็เน้นไปเรื่องการ recycle คราวนี้เราลองมาดูฮะเรื่อง Packaging อ่ะเกี่ยวข้องกับ Circular Economy ไหมนะฮะคำตอบคือเกี่ยวข้องเลย ทุกวันนี้เนี่ยบริษัทจำนวนมากพยายามไปโฟกัสเรื่อง Packaging ที่มัน รักโลกนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้ Packaging ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นขยะ นะฮะสามารถเอาไปใช้เอาไป เอาไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะยกตัวอย่าง บรรจุภัณฑ์สัก สองสาม ตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวแรกเลยคือบรรจุภัณฑ์ของ บริษัท ไม่รู้ออกเสียงถูกต้องหรือเปล่าโอ้โหนะครับมันเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใส่น้ำดื่มที่มีลักษณะเป็น bubble หรือถุงใสนะครับโดยวัสดุหรือบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ทำมาจากสาหร่ายทะเลนะครับเขาบรรจุน้ำดื่มหรือเครื่องเครื่องดื่มอื่นๆได้นะฮะแล้วก็ เอ่อเมื่อเราเอาวัสดุตัวนี้ที่มันใส่เครื่องดื่มหรือใส่ซอสหรือใส่อะไรแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อเราบีบออกไปหรือดื่มน้ำไปเสร็จปุ๊บวัสดุตัวนี้สามารถกินได้ หมายถึงกินลงไปเลยนะฮะหรือถ้าไม่กินวัสดุตัวนี้ก็สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ สี่ถึงหก สัปดาห์อ่าอันนี้เป็นแนวคิดบรรจุภัณฑ์ยุคใหม่ ถัดมานะฮะ มีแบรนด์สกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะฮะชื่อแบรนด์ว่า Pangea Organics นะครับ แบรนด์สกินแคร์ตัวเนี้ยนะครับเขาร่วมมือกับบริษัท Seed of Change ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเม็ดพันธุ์ออร์แกนิก เขาได้พยายามพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้โดยบรรจุเมล็ดพันธุ์ลงในบรรจุภัณฑ์ นะครับซึ่งมันสามารถย่อยสลายได้ง่ายนะฮะแล้วก็เป็นการร่วมมือกันของสองบริษัทที่บริษัทหนึ่งทำสกินแคร์บริษัทหนึ่งทำบอดี้แคร์แล้วก็ทำ บรรจุภัณฑ์นะฮะก็มาร่วมมือกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมีแบรนด์อื่นๆที่ทำบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัท Puma ที่ขาย สินค้าเกี่ยวกับการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะฮะเราจะเห็นว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นอย่างเงี้ยไปแล้วทั่วโลกเพราะฉะนั้นตัว ประเทศไทยเองหรือธุรกิจไทยเองเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปโฟกัสเรื่อง circular economy เหมือนกันนะครับสินค้าหรือบริการอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะต้องทำหรือจะต้องผลิตนะฮะเพื่อให้แบบตอบสนองกับผู้บริโภคเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องการ recycle หรือนำมาใช้ใหม่ซึ่งบอกเลยว่าบริษัทในไทยหลายๆหลายๆบริษัทก็ได้พยายามโฟกัสเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม พี ที ที หรือ เอส ซี จี เองนะครับก็ได้พยายามหมุนเวียนนะฮะแล้วก็นำเอา สิ่งของบางอย่างที่ใช้แล้ววนกลับมานะครับ คราวนี้ ที่พี่ไก่พูดอาจจะเป็นภาพใหญ่เกินไปที่มันเกี่ยวข้องกับ Circular Economy เกี่ยวข้องกับระดับบริษัท แต่คำถามที่จะเป็นคำถามสำคัญคือแล้วเราจะสามารถนำมันมาประยุกต์เข้ากับธุรกิจของเราได้อย่างไร นะครับ ก็มีวิธีการง่ายๆมาฝากนะครับ สี่ห้าเรื่องด้วยกันคือหนึ่งเลยนะฮะเราคงต้องไปเน้นนะฮะบริษัทจะต้องโฟกัสเรื่องการจัดการทรัพยากรและการผลิต นะฮะทุกวันนี้คือพยายามออกแบบการผลิตที่มีความพอดีกับความต้องการของลูกค้า ไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่องการผลิตเยอะๆเพื่อลดต้นทุนเพียงอย่างเดียว แต่พยายามมองเรื่อง demand ของลูกค้ามีวิธีการไหนไหมที่จะพยายาม ปรับนะครับการผลิตให้มันเหมาะสมกับ demand จริงๆนะครับก็คงต้องเป็นเป็นการนำแนวคิดเรื่อง supply chain เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อที่เราจะไม่ผลิตนะฮะหรือใช้ทรัพยากรจนมากเกินไปนะครับ เรื่องที่สองที่พอจะมาประยุกต์กับเราได้คือการออกแบบ นะฮะต่อไปในอนาคตเนี่ยเราต้องมองเรื่อง design thinking เป็นสำคัญ ออกแบบสินค้าให้มันมีลักษณะความสามารถในการใช้งานได้ยาวนานขึ้นง่ายต่อการรีไซเคิลมากได้ได้มากขึ้นนะครับรวมถึงทั้งตัววัสดุหรือผลิตภัณฑ์ก็พยายามเน้นไปที่เรื่องการย่อยสลายง่ายนะครับ เรื่องต่อมาคือเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องการตลาดก็ได้นะครับพยายามส่งเสริมการตลาดในรูปแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะฮะ เช่น เราอาจจะ มี แคมเปญนะฮะให้ลูกค้าสามารถนำเอาสินค้าบางอย่างกลับมานะฮะแล้วสามารถลดราคาได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นการรีไซเคิลอย่างหนึ่งนะครับ เราอาจจะต้องมองไปเรื่องการขนส่งนะครับวางแผนการขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะมองเรื่องจะบริหารจัดการยังไงเพื่อที่จะ ไม่ใช้การขนส่งแบบสุรุ่ยสุร่ายหมายถึงไม่ได้ตีรถเปล่านะครับว่าเวลาจะไปส่งสินค้ากับลูกค้าจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยมองเรื่องความคุ้มค่ามองเรื่องจะไปยังไงในการออกไปครั้งเดียวแล้วแล้วให้มันเกิดคุณค่ามากที่สุดนะครับ มองเรื่องการจัดการสินค้าด้วยนะฮะพยายามที่จะ นำเอาสินค้าหรือการจัดการทุกอย่างที่มีนะฮะ พยายามกลับมารีไซเคิลใหม่หรือเปลี่ยนแปลงให้เป็นสินค้าในรูปแบบอื่นๆได้ไหม นะครับใช้วัสดุวัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายที่เราพอจะทำได้คือ พยายามสนับสนุนให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครับ พี่ไก่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ต่อให้เราเนี่ยไม่ได้สามารถผลิตหรือหาอะไรที่มันรีไซเคิลได้แต่สิ่งที่จะช่วยทำให้ เอ่อเราสามารถลดโลกร้อนได้ เราสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของ Circular Economy ได้ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้าเรา ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เราจะเห็นเลยเนี่ยว่าร้านกาแฟนะชื่อดัง และก็หลายๆร้านเนี่ยเขาได้มีการรณรงค์ใช่ไหมให้นำภาชนะมาเอง แล้วลดราคาให้ เนี่ยเนี่ยพี่ใหญ่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ หรือแม้กระทั่ง การ สนับสนุนให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการไม่แจกถุง อ่ะแน่นอนว่ามันคงเป็นความอึดอัด ตัวพี่ไก่เองก็โคตรอึดอัดเลยเวลาไปซื้อของเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเราเคยได้รับความสะดวกสบายมาตลอด หลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่า เวลาไปช้อปปิ้งสมัยก่อนนะ ซื้อของปุ๊บขอซ้อนถุงหน่อย อ่า ถือของไม่ได้หนักมากแต่ขอซ้อนหน่อยเพราะว่ากลัวถุงขาด เดี๋ยวเดี๋ยวถือถือไปแล้วขาด จริงๆไม่ได้กลัวถุงขาดหรอกครับ แต่อยากได้ถุงกลับมาใส่ขยะที่บ้าน เห็นไหม เพราะว่าเราทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยมาจนจนคุ้นเคย ตัวพี่ไก่เองก็เหมือนกัน ได้ถุงพลาสติกมาจากร้านจากเซเว่นจากห้างอย่างเงี้ย ก็เอามา เอาเป็นถุงมาใช้ทิ้งขยะได้อะไรได้ เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบาย แต่จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายสิ่งแวดล้อม ดังนั้นตอนนี้ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะห้างอะไรต่างๆ เขาก็ไม่แจกถุง ต้องยอมรับว่าชีวิตช่วงแรกลำบากมาก นะฮะ จะไปซื้อของทีก็ต้องหอบออกมาเอง จะบังคับให้ตัวเองถือถุงผ้าไปบางทีก็ลืม แต่การทำพวกนี้เราต้องพยายามมองในระยะยาวว่ามันจะช่วยนะครับทำให้ เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการลดโลกร้อนได้ ช่วยเหลือประเทศชาติสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมในระยะยาว ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำ นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำได้ดีและทำได้ง่ายที่สุดที่ทุกองค์กรนะครับ รวมทั้งตัวผู้ประกอบการเนี่ยจะเริ่มทำโดยที่คุณยังไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรมาก แต่เน้นให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม เริ่มจากตัวเรานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจากกันวันนี้พี่ไก่ขอสรุปเรื่องวันนี้อีกทีหนึ่งนะว่าการจะมี มีโลกที่อยู่ได้อย่างยั่งยืนหรือ sustainable ได้ นะครับ มันต้องพึ่งพาส่วนหนึ่ง คือระบบเศรษฐกิจที่เรียกว่า circular economy ก็คือระบบเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นให้เราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดในทุกกระบวนการทุกขั้นตอน แล้วก็เน้นเรื่องการนำกลับมาใช้ใหม่ กลับมาผลิตใหม่หรือ recycle นะครับ ซึ่งไอ้ circular economy นี่แหละจะส่งผลถึง sustainability หรือความยั่งยืนให้กับโลกของเราในอนาคตนะครับ พี่ไก่ก็ขอฝากเอาไว้สั้นๆแค่นี้ใน อี พี นี้ ขอฝากรายการ The Future Sight ไว้กับทุกช่องทางของ Salmon Podcast ด้วย สวัสดีครับ